สวัสดีครับ วันนี้ก็มาลงคลิปการเปลี่ยนเสื้อโซนิกนะครับ นี่ผมได้ซื้อมาจาก Lazada นะครับ เสื้อใหม่นะครับ ก็มีลูกมาให้เลยครับ ครบเลย กิ๊บล็อกแหวนอะไร คู่มือนะครับ วันนี้ก็จะมาประกอบโซนิกนะครับ โซนิกลูก58ครับ ลูกเดิม ชักเดิมนะครับ ก็ วาล์วอะไรก็เป็นของเดิมนะครับ ผมเน้นทำเดิมๆ เพราะแต่ก่อนผมใส่ลูก 61นะครับ อันนี้มันก็เริ่มจะหลวมแล้ว เสื้อเก่าผมมัน น้ำมันดันครับ ผมก็เลยเปลี่ยนลูกเดิม ขอบคุณมากครับที่มารับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ